บางคนบอกแม่หนูทะเลาะกันบ่อย แม่ขาคู่หนูเนี่ย คู่กัดกันเลย ด่ากันตลอดตีกันตลอด ฉันจะบอกอะไรเธอให้ ยิ่งทะเลาะ แต่เป็นการทะเลาะแบบมีศิลปะ ลูกจะยิ่งดก <laughs> บางทีก็แกล้งด่าผู้ชายไปอย่างนั้นแหละ ให้เขาโมโหอ่ะ เวลาแบบให้เขาโมโหอ่ะ เวลาผู้ชาย เวลาหนูโมโหเมีย เวลาหนูโมโหผู้หญิง กรุณากระแทกแก้แค้นเขาหนักๆ ชวนทะเลาะไปงั้นแหละ ชวนทะเลาะเพราะอยากโดนกระแทกแบบหนักๆอะค่ะ ไม่ใช่ทะเลาะแล้วนิ่ง ทะเลาะแล้วนิ่ง พวกเธอไม่ได้เรียนจิตวิทยามา ทะเลาะแล้วนิ่ง ทะเลาะแล้วเงียบพวกเธอไม่ได้เรียนจิตวิทยากับคุณแม่มา ยิ่งทะเลาะต้องยิ่งกระหน่ำแก้แค้นผู้ชาย เวลาเราจะด่าผัว เวลาเราหมั่นไส้ผัวเราจะไม่ด่าเขา เวลาเราหมั่นไส้ผัว เวลาเราอยากด่าผัวเราจะไม่ทำเขา แต่เราจะไปแก้แค้นเขาด้วยการกระแทก ไลฟ์นะ